สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะอ้าวต้อนรับเข้าสู่ EA SPORTS FC Mobile SONGKRAN Splash Tournament 2025 นะครับ นี่เราเดินทางมา อันนี้คือภาคที่ 3 ก็คือภาคใต้และอยู่หน้าซุปเปอร์สปอร์ตหาดใหญ่ แสดงว่าคุณต้องมั่นใจว่าคุณจะสามารถเป็นแชมป์2ปีติดต่อกันที่หาดใหญ่ได้
มั่นใจ ต้องมั่นใจครับ
ปีนี้คิดว่าจะมาล้างแค้นเลยไหม
ถ้ามีโอกาสก็น่าจะได้อยู่
ครับฝากบอกลีก XOXO ครับผมว่าวันนี้ผมมาเพื่อแชมป์ให้ XO ครับผม
โดตอเรสมาหน้าต่อไปแล้วเฟอร์นันโดตอเรส fake shot มาแล้วยิงโอ้โห
คนจุดนี้ถ้าใครจำกันได้เคยมาคุมทีมพัทลุงยังไม่มาหาดใหญ่สักที
ครับ อยากมาอยู่เหมือนกันนะแต่โค้ชโต้ตอนนี้รอบแชมเปี้ยนลีกอยู่
ถ่ายจ่ายมาที่ฮาแลนด์แล้วตอกส้นมาลูกนี้ครับยิงเลยหรือเปล่าครับยิงสวนตัวไปครับฮาแลนด์
ดีใจมากๆ น่าจะเป็นแชมป์แรกด้วยครับที่ว่าเล่นเกมนี้มาภูมิใจมากๆครับ